ปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าครับครับผมรับรองเลยครับ
สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะเรื่องงามยามดีพวงจ๋าได้ทำการปล่อยรถอีกแล้วนะคะ เป็น ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า HILANDER ปี สองพันสิบหก นะคะ เคสนี้สู้กันมาขนาดไหน เอกสารในการออกรถใช้อะไรบ้าง เรามาทำการรู้จักลูกค้ากันเลยจ้า เดี๋ยวเชิญคุณลุงแนะนำตัวนิดนึงนะคะ
ครับสวัสดีครับ เอ่อผมชื่อบุญเลี่ยมสารสิทธิ์นะครับครับอายุ สี่สิบแปด ปี เอกสารที่มาออกรถก็ไม่ยากนะครับ มีบัตรประชาชนใบเดียวแล้วก็ขอเพียงอย่างเดียวอย่าติดเครดิตบูโร
ค่ะสุดยอดค่ะ
<laughs> ครับสุดยอดเลยครับได้รถเร็วมากเดินเดินเดินเรื่องแค่ประมาณ ไม่ถึง ไม่ถึงสองอาทิตย์ครับไม่เอออาทิตย์กว่าๆพอดีมันติดปีใหม่
ค่ะ
ครับก็เลยวันหยุดเยอะก็เลยที่จริงมันอาทิตย์กว่าเองครับไม่ถึงอาทิตย์ครับ
อันนี้การบริการของทางร้านเป็นยังไงบ้างคะคุณลุง
ก็ได้ได้ ครับอ๋อการบริการของทางร้านนะครับเยี่ยมมากครับครับแนะนำลูกค้าดีมากครับว่าเออสมควรใช้รุ่นไหนหรืออะไรอย่างนี้ดีมากครับ ใช่ครับใช้แค่บัตรประชาชนใบเดียวจริงๆครับออกที่นี่ครับเดี๋ยวจะเป็นลูกค้าประจำนะครับ ครับอย่างน้อยๆก็ไม่ต่ำกว่าสามคันแหละครับ ครับ
ค่ะ อันนี้เป็นเสื้อ สวยๆจากทางร้านมอบให้นะคะคุณลุง
ครับขอบคุณครับ
ลูกค้าเดินทางมารับรถวันนี้นะคะ เป็นเจ้า ISUZU DMAX หนึ่งจุดเก้า HILANDER ปี สองพันสิบหก เครดิตดีออกรถจัดเต็มฟรีดาวน์เลยนะคะ คันนี้รับดอกเบี้ยพิเศษด้วยจ้าจากทางธนาคารนะคะ ใครที่หารถใช้งานอยู่นะคะ เอกสารไม่ยุ่งยากต้องที่นี่ที่เดียวปกรณ์รถบ้านของเราทักสอบถามเข้ามาได้เลยทางช่องเพจ Facebook ช่อง TikTok ช่อง YouTube หรือว่าจะสายด่วนเข้ามานะคะ ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า หก เจ็ด เก้า หก เจ็ด หนึ่ง จ้าปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตั้งใจลูกค้าจ้า
ขอบคุณมากครับ
เรียบร้อยจ้า ปกรณ์รถบ้านออกรถง่ายๆตามใจลูกค้าเลยจ้า